สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอกกับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 10 กันยายน 2564 ช่วงนี้วิธีการดำเนินชีวิตของป้าถอนจากการทำช่อง YouTube ก็มีการพบปะไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆ FC ภารกิจงานบ้านทำกับข้าวหาของป่าเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ ก็เป็นไปตามแนวทางของป้าถอนดูจะเรียบง่ายๆ ข้อมูลสถิติ ยอดวิว ยอดไลค์ของป้าถอนก็มีเพื่อนๆ FC คอยติดตามให้กำลังใจกันอยู่ไม่น้อยสำหรับ 12 คลิปล่าสุดนี้ ยอดวิว ยอดไลค์จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ดีใจบูมน้อยมาหา ยอดวิว 1440 ครั้ง ยอดไลค์ 1,100 ไลค์คลิปต่อมา ไปเที่ยวป่ากัน ยอดวิว 4,635 ครั้ง ยอดไลค์ 685 ไลค์คลิปต่อมา คุยกับแม่ FC ค่ะ ยอดวิว 2,112 ครั้ง ยอดไลค์ 337 ไลค์คลิปต่อมา มาแกงเห็ดนำกันจ้า ยอดวิว 2,636 ครั้ง ยอดไลค์ 379 ไลค์คลิปต่อมา ไปเก็บเห็ดจ้า ยอดวิว 1,407 ครั้ง ยอดไลค์ 238 ไลค์คลิปต่อมาสองพี่น้องรักกัน ยอดวิว 1,709 ครั้ง ยอดไลค์ 357 ไลค์คลิปต่อมา วันนี้อากาศดีๆค่ะ ยอดวิว 4,139 ครั้ง ยอดไลค์ 574 ไลค์คลิปต่อมา ธรรมชาติแห่งกกอก ยอดวิว 2,879 ครั้ง ยอดไลค์ 540 ไลค์คลิปต่อมา เมนูบ้านๆเราค่ะ ยอดวิว 2,478 ครั้ง ยอดไลค์ 469 ไลค์ คลิปต่อมาไปเก็บเห็ดวันที่2ค่ะ ยอดวิว 1,045 ครั้ง ยอดไลค์ 207 ไลค์ คลิปต่อมา ห่อหมกเห็ดไครเดอร์ ยอดวิว 3,228 ครั้ง ยอดไลค์ 450 ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดียามบ่ายๆค่ะ ยอดวิว 5,926 ครั้ง ยอดไลค์ 756 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอน บ้านกกอกมีจำนวน 36,200 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 8,980,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 5,349 ครั้ง จำนวนคลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน 1,479 คลิป เรามาดูความแตกต่างกันครับ ผ่านมากว่า 1 สัปดาห์ จากคลิปที่แล้ว เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2021 จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอนมีจำนวน 35,900 คน และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 36,200 คน ภายใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา จำนวนสมาชิกช่องป้าถอนเพิ่มขึ้น 300 คน สำหรับการเข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2021 มีจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 8,770,000 ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 8,980,000 ครั้ง มีจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดเพิ่มขึ้น 210,000 ครั้ง ในระยะเวลา 7-8 วันที่ผ่านมา ช่องป้าถอนบ้านกกอก ก็มีผู้ติดตามเพื่อนๆ FC และผู้สนใจ เข้าติดตามเพิ่มขึ้นกว่า 210,000 ครั้ง ถือว่าไม่น้อยนะครับ สำหรับ ช่องยูทูบเบอร์ ก็ถือว่าช่องป้าถอน มีความเจริญเติบโต ที่มีจำนวนผู้ติดตาม ผู้ชม เข้าชมอยู่ไม่น้อย ซึ่งจะส่งผลให้ รายได้ของช่องป้าถอนบ้านกกอกเพิ่มขึ้น รายได้จะเพิ่มมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่านนะครับ ที่เข้าชมคลิป ของป้าถอน โดยไม่กดข้ามโฆษณา ถือว่าเป็นกำลังใจ ที่เพื่อนๆ FC และผู้เข้าชม ได้ให้กับ ช่องป้าถอนบ้านกกอก นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลสถิติของช่อง YouTube ที่เจ้าของช่อง ได้ดำเนินการในช่องของตัวเอง โดยการนำเสนอคลิปเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราววิถีชีวิตของตนเอง การทำงาน การทำกับข้าว การพูดคุยพบปะกับเพื่อนๆ FC เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ FC ที่ได้ติดตามรับชม อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในการทำความเข้าใจการร่วมแสดงความคิดเห็นที่มีต่อช่อง และเป็นการพัฒนาในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะได้นำเสนอในอนาคตต่อไป ท้ายนี้คือความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC สถานการณ์วิกฤต ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไม่เป็นที่ไว้วางใจ ยังไงแล้วเราต้องช่วยกันนะครับ การ์ดอย่าให้ตก ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง สิ่งสำคัญครับ ออกจากบ้าน สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนทุกครั้ง เว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดนะครับหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้างสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ติดตามข้อมูลสถิติ ยอดวิวช่องป้าถอนบ้านกกอกกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ